พริก50เม็ดสุดยอดเลยค่ะ เบิ่งน้ำตาค่ะเผ็ด <laughs> ข่อยเผ็ด <laughs> รู้จักมึงน้ำตาข่อย ข่อยเผ็ด <laughs> เผ็ด มัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้กลับมาพบพ้อกับช่องอีแนนแฟมิลี่คือเก่านะคะพี่น้องเนาะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินยำปลาหมึกทะเลเดือดน้ำปลาร้าเนาะค่ะเนาะกะ อันนี้ก็ยามแลงแล้วเนาะค่ะเนาะน่าจะเกือบจะ6 โมงแล้วเนาะพี่น้องเนาะมากินข้าวแลงนำกันค่ะพี่น้องมื้อนี้กะผักข้างเคียงก็บ่มีหยังมากมายค่ะผักแป้นบ้านเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้องแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น หัวไชเท้าดองนะคะพี่น้อง หัวไชเท้าดองแซ่บๆเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็แตงไม่มีอะไรมากมายค่ะแล้วก็ถั่วพูเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แล้วก็มีขนมจีนนำเนาะค่ะเนาะขนมจีนเส้นเล็กเนาะค่ะเนาะ อันท่านนี่ก็เอาใส่เพราะว่ามันสิดูดน้ำปลาแดกเบิดซั่นเด้มาค่ะมาแซ่บๆนำกันพี่น้องมา กะ ก่อนสิไปกินเนาะค่ะก็ฝากพี่น้องเนาะค่ะ ผู้ใดที่เข้ามาชมช่องอีแนนแฟมิลี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจแหน่เด้อค่ะพี่น้องเนาะสิได้มีแรงเฮ็ดต่อเนาะค่ะเนาะพวก อาหารแซ่บๆจั่งซี้เนาะค่ะให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ฝากแหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อมามาค่ะมาแซ่บๆนำกันพี่น้อง ก็เป็นปลาหมึกกล้วยเนาะค่ะพี่น้อง ปลาหมึกกล้วยนะคะ กะ อันนี้ปลาหมึกสิเอาไปหมักซอสก่อนเด้อค่ะมันจั่งเข้าเนื้อมาค่ะ แซ่บขนาดพี่น้อง ผักแป้ง บ่ว่ายามใดก็มาเนาะปลาแมงวันก็เด้ ค่ำแล้วก็ยังทันได้เลิกงานอยู่เนาะค่ะพี่แมงวันแหม ยั่วๆใส่น้ำปลาแดก แซ่บคักพี่น้อง อากาศดีค่ะ ปลาหมึก คำใหญ่ๆค่ะ หมด จัดจ้านค่ะพี่น้อง พริกสิบ่แม่น50เม็ดอยู่ติค่ะเผ็ด แซ่บ หัวไชเท้าแซ่บค่ะพี่น้อง เผ็ดเหรอคะ มื้อนี้ก็สิบ่ได้ลงวิธีทำให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หิวข้าวแฮงนะคะ ที่จริงอันนี้บ่แม่นข้าวแลงเด้อค่ะข้าวเที่ยง ว้าพี่น้อง <laughs> พริก50เม็ดสุดยอดเลยค่ะ น้ำปลาแดก หน่อยง่ายๆพี่น้อง หนวดหมึก ปลาหมึกจะเป็นปลาหมึกกล้วยแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งน้ำตาค่ะเผ็ด <laughs> พริก50เม็ดนะ สุดยอด <laughs> โอ้พี่น้อง ข่อยเผ็ด <laughs> โอ้มึงหนวดนี่ เข้าปากได้บ่เนาะ มาค่ะ เผ็ดค่ะ มาคำสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้องเนาะ กูเจ้ามึงน้ำตาข่อย ข่อยเผ็ด <laughs> เผ็ดแต่แสบค่ะ คำสุดท้าย น้ำตาข่อยหงเลย <laughs> เผ็ด พี่น้องเอ้ย มา กินจนน้ำหูน้ำตาไหล โอ้ เผ็ดแต่แซ่บค่ะพี่น้อง กะบ่เบิดอีกแล้วค่ะพี่น้องเนาะ สุดยอดค่ะ มันกะบ่อยากอิ่มหรอกค่ะ แต่ว่ามันเผ็ดแหม ซื่นค่ะพี่น้อง แซ่บแต่ว่ามันเผ็ดไหมค่ะ กะมื้อนี้กะสิได้พอส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ กะกินบ่เบิดคือเก่าค่ะ ผักก็ยังบ่เบิดเลยค่ะพี่น้องเนาะ กะพริก50เม็ดถือว่าเผ็ดเผ็ดเผ็ดหลายอยู่มื้อนี้ ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามเนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจอีแนนหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ กะสิพยายามเฮ็ดคลิปให้เบิ่งดูๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กะสำหรับมื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดวิธีให้เบิ่งเนาะค่ะ กะบ่ได้ใส่หยังมากมายค่ะพี่น้อง กะใส่บักพริกใส่กระเทียมแล้วกะน้ำปลาแดก บักนาวส่ำนั้นล่ะค่ะ กะเฮ็ดคือจั่งตำบักหุ่งเฮานี่ล่ะ เพียงแต่ว่าบ่ได้ใส่บักเขือเทศเนาะค่ะ เอาล่ะค่ะพี่น้องเนาะ เผ็ด เผ็ดแฮงค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะจั่งใดพ้อๆกันส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อหน้ามื้อหลังพ้อกันใหม่เนาะค่ะ พี่น้องจ๋า ขอบคุณมากและสวัสดีค่ะ